ขึ้นเวทีอีกครั้งกับเตนาคู่ใจแต่ความรู้สึกที่ต่างไปจากการแสดงทุกครั้งของศิลปินพื้นเมืองปกากยอจากเชียงใหม่อย่างสุวิชานพัฒนาไพรวันคือความเหนียวแน่นของผู้ชมบ้านบางกลอยจังหวัดเพชรบุรีที่อยู่คอยให้กำลังใจชนิดไม่เลิกเล่นไม่กลับบ้าน การได้บรรเลงบทเพลงพื้นเมืองด้วยเครื่องดนตรีของชนเผ่าในงานแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมดนตรีที่สลับกันขึ้นเวทีระหว่างศิลปินถิ่นเหนือกับสมาชิกปกากยอแห่งผืนป่าตะวันตก นอกจากสร้างบรรยากาศแห่งความสุขกว่าสามชั่วโมงบนลานกว้างกลางหมู่บ้านยังได้ถ่ายทอดบทเพลงแทนความรู้สึกของกลุ่มชนผู้ผูกพันกับผืนป่าผ่านวัฒนธรรมดนตรีที่สืบต่ออยู่ในพื้นที่
ว่ากะเหรี่ยงทางเหนือกับกะเหรี่ยงตะวันตกมันคือกะเหรี่ยงเดียวกันภาษาเดียวกันบททาคำเดียวกันแต่ว่าถึงแม้เมโลดี้ บางอย่าง มันอาจจะ มาจะมีความเป็นเฉพาะถิ่นบ้างอันนี้บรรยากาศแรกที่มันเกิดว่าเราเป็น เราเป็นคนชนชนเผ่าเดียวกัน อันที่สองคือ ว้าวเครื่องดนตรีบางอย่างที่บ้านเราไม่มีแต่เพียงว่าที่นี่มีบางอย่างเราได้ยินในตำนานเราได้ยินอย่างซอตรูเนี่ยเราได้ยินในตำนานว่าโอ้มีซอตรูซอตรู
ชาวกะเหรี่ยงนี่เห็นแล้วมันมีแบบว่าเครื่องดนตรีเยอะไหม
เยอะครับ เยอะยังไม่เคยเห็นมาก่อนครับพอเห็นคืนนี้เนี่ยเยอะเลยครับ ไอ้ดนตรีนี่ผมเรียกภาษาไทยไม่ถูกทั้งหมดนะครับ
อ๋อค่ะพอมาฟังวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
พอรู้ว่ามีความสุขนะครับ เอาอุ่นมากที่สุดเลย
วันนี้บรรยากาศที่บ้านบางกลอยดูจะอิ่มเอมกันมากขึ้นค่ะหลังจากที่หลายคนนั้นได้เติมสุขกันด้วยเสียงดนตรีของชนเผ่าที่สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีค่ะอย่างที่เพิ่งผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการแสดงของเยาวชนบ้านบางกลอยที่ใช้เตหนาเป็นเครื่องบรรเลงวันนี้เองหลายคนจึงได้ฟังทั้งเพลงที่ไม่เคยฟังแล้วก็ยังได้รู้จักเครื่องดนตรีที่ไม่เคยเห็นด้วยค่ะ
แม้เป็นเครื่องดนตรีเรียบง่ายใช้เพียงลำไผ่กับสายเอ็นสร้างสรรค์ให้เกิดเสียงแต่ท่วงทำนองที่ต้องอาศัยความชำนาญในการบรรเลงทำให้เสื้อเจวาบุกเป็นเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่สามารถเล่นซอตรูได้ นี่คือเครื่องดนตรีที่สูญไปแล้วจากชุมชนปกากยอหลายแห่งครั้งนี้ถูกนำมาถ่ายทอดวิถีของชนเผ่าซึ่งสร้างเสียงดนตรีจากธรรมชาติรอบตัวและนำมาเป็นเครื่องมือสื่อความนึกคิดกับวิถีชีวิตของชาติพันธุ์
ไหลตำบลไหลหมู่บ้านนะผมไม่เคยเห็นเขาเล่นอย่างนี้เลยผมก็อยากให้เขาแฟนผมมาเล่นเอเขาเรียกว่าซอดรูเนี่ย เพราะว่ากระบอกไม้ไผ่แบบธรรมดาธรรมดาแบบไม่มีเขามองว่าไม่มีค่าและผมอยากจะให้มีค่าแบบเครื่องดนตรีออกมาครับ
ดีใจไหมที่ได้ว่าได้แบบว่าเล่นดนตรีอันนี้อีกอะไรเงี้ย
แต่จะเป็นซาคือกว่า ดีใจ
อยากให้มีคนแบบว่าเล่นได้เหมือนตัวเองไหม
แม่ดอกกอแล้วสิญญาเราซีจนาสัก จาก
อนาคตมันอาจจะมีการแลกเปลี่ยน ผู้เรียนแลกเปลี่ยนผู้รู้ข้ามซึ่งกันและกันนั่นคือเหมือนกับการแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าววันนี้ที่เราเอาข้าวจากที่นั่นมาเพื่อที่เราจะเอาข้าวจากบ้านเรามาขยายพันธุ์ที่นี่ต่อ แล้วผมเชื่อว่าบางอย่าง พันธุ์เมล็ดพันธุ์ของดนตรีเมล็ดพันธุ์ของเครื่องดนตรีเหล่านี้ เราอาจจะเอากลับไปที่นั่นบ้างเอาข้าวมาแลกกับดนตรีอะไรประมาณนี้ครับในอนาคตอาจจะเกิดสิ่งเหล่านี้ได้
เวทีแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมดนตรีปกากยอเกิดจากการต่อยอดในโครงการส่งต่อเมล็ดพันธุ์ข้าวจากยอดดอยเพื่อช่วยเหลือปกากยอในแก่งกระจานที่ขาดแคลนเมล็ดพันธุ์เพื่อการบริโภคและเพาะปลูก วัฒนธรรมข้าวและวัฒนธรรมดนตรีจากการหล่อหลอมของขุนเขาผืนป่านอกจากเติมเชื้อให้คนปกากยอไม่ทิ้งความพยายามในการรักษาอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์ยังหวังสื่อสารให้คนนอกเข้าใจถึงวิถีที่แตกต่างและหวังให้คนในภูมิใจในรากเหง้าของตนน้ำอ้อยแจ่มจิต ThaiPBS รายงาน